ศูนย์บริการ Tt Auto Xenon ร้านใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะครับ ตอนนี้อยากรู้ว่าร้านเป็นยังไงบ้าง ไปดู สวัสดีครับ นี่คือ Tt Auto Xenon นะครับ สาขาพระรามเก้านะครับ เป็นศูนย์บริการใหญ่นะครับ ตอนนี้ย้ายร้านมาอยู่ที่ซอย สิบเจ็ด นะครับ พระรามเก้าซอย สิบเจ็ด นะครับ ถ้าเข้ามาจากต้นซอยนะครับ ประมาณ สองร้อย เมตรเท่านั้นเอง จะเห็นได้ชัดว่าเป็นกำแพงสีเหลืองนะครับ นี่เรามาดูบรรยากาศหน้าร้านใหม่ของเรากันดีกว่าครับ พื้นที่กว้างนะครับ สามารถจอดรถได้มากถึง ยี่สิบ กว่าคันนะครับ รับรถได้จุมากๆเลยนะครับที่นี่อ่าเดี๋ยวเรามาดูต่อกันนะครับว่าในศูนย์บริการของเรานี้มีอะไรบ้างตามไปดู เจ้าเครื่องตัวนี้นะครับของเรานะครับจะมีทุกสาขาในเครือ Tt Auto Xenon เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัววัดระดับไฟที่มาตรฐานดีที่สุดนะครับ อ่าครับผมนี่คือนะฮะเป็นห้องรับรองลูกค้าห้องแรกนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับว่าห้องรับรองแรกเราจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เราก็จะมีที่นั่งพักนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการทำงานนะครับ หรือว่าต้องการพักผ่อนนะครับสามารถนั่งตรงนี้ได้เลย ในโซนตรงนี้นะครับเราก็จะมีวิดีโอนะครับให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์หรือว่าเป็นเกจวัดนะครับ ที่สำคัญเลยตัวนี้มีมาใหม่ครับผมเป็นเกมสามารถเล่นได้นะครับ แล้วก็เล่นได้เป็นคู่ด้วยนะครับอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้องรับรองแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องรับรองต่อไป รับรองว่าห้องนี้สำหรับคนที่พาครอบครัวมาติดตั้งรถแน่นอนครับ
Right, boy.
เอาละครับผมนี่คือห้องรับรองที่สองนะครับเป็นห้องกิจกรรมหรือสันทนาการนะครับ นี่จะเป็นโต๊ะพลูนะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นโต๊ะปิงปองก็ได้ หรือว่าเป็นแอร์ฮอกกี้ก็ได้นะครับ นี่นะฮะก็จะเป็นห้องสำหรับลูกค้าที่รอรถทำอยู่นะครับ ก็สามารถเล่นเจ้าเครื่องเล่นนี้ได้เหมือนกันเลย มีทั้งไม้พลูนะครับ หรือว่าจะเป็นเน่เลยด้ามของแอร์ฮอกกี้นะครับ นี่ก็สามารถรองรับลูกค้านะครับทำกิจกรรมจะได้ไม่เบื่อเวลานั่งรอตอนประกอบนะครับ และนี่นะครับเป็นเครื่องมือนะครับอีกหนึ่งเครื่องมือที่สำคัญที่สุดและมาตรฐานที่สุดนะครับตัวนี้เป็นตู้อบโคมโดยเฉพาะนะครับตัวนี้ก็จะให้ความร้อนเปิดโคมออกมาได้ง่ายและไม่ทำให้โคมเก่านั้นชำรุดได้หรือเสียหายได้นั่นเองนะครับตัวนี้เราก็มีให้ถึงสี่ตู้เลยเนาะสาขาใหญ่นะครับก็รองรับรถได้ถึงยี่สิบกว่าคันตู้ก็ต้องสำคัญเช่นเดียวกันต้องเยอะและรองรับลูกค้าได้ดีที่สุดครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวเราพาขึ้นชั้นสองกันนะครับว่าห้องชั้นสองมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราตามไปดูกัน
Sound. It sound right, boy. Sound. Sound.
และนี่นะครับคือห้องลองสินค้าหรือห้องโชว์สินค้านั่นเองครับเราก็จะมีสินค้าของเรานะครับวางเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกจวัดหรือว่าหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับหรือว่าจะเป็นคันเร่งไฟฟ้า Top Speed นะครับตัวนี้เราก็มีให้หมดเลยบัลลาดหรือว่าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับตัวนี้สำหรับลูกค้าที่ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับก่อนติดตั้งเราก็จะมีโปรเจคเตอร์ทุกรุ่นนะครับวางให้ลูกค้าเลือกดูได้เลยนะครับและสามารถ test แสงได้จริงๆครับลูกค้าถูกใจตัวไหนก็เอาตัวนั้นตามงบประมาณที่ลูกค้ามีตัวนี้เราจะจัดคัดสรรให้อย่างดีไฟหน้าสว่างไม่แยงตาเพื่อนร่วมทางแน่นอนครับ และนี่คือ Tt Auto Xenon สาขาพระรามเก้านะครับสาขาใหญ่นะครับเป็นศูนย์บริการหลักนะครับมีโปรโมชั่นหลายโปรโมชั่นเลยก็มีโปรโมชั่นตั้งแต่ สี่พันเก้าร้อย ห้าพันเก้าร้อย หกพันเก้าร้อย ตอนนี้ทำโปรโมชั่นลด เก้าร้อย บาท Hella วี ทู เหลือ สี่พัน บาท King Lion เหลือ ห้าพัน บาท Pro เอช ดี ที่สว่างที่สุด หกพัน บาทสำคัญเลยนะครับโปรโมชั่นครบรอบสิบปีนะครับตอนนี้จาก หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทเหลือ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทก็ยังมีอยู่นะครับหรือว่าลูกค้าอยากจัดโปรโมชั่นสุดคุ้มตอนนี้ทำโปรโมชั่นลด หกพัน บาทจาก สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทจะได้สินค้าชุดท็อปนะครับสินค้าตัวท็อปทั้งหมดเลยประกันอายุยาวนานนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้ด้านล่างเลยนะครับหรือว่าจะเป็น ไลน์ แอดนะครับหรือว่าจะเป็นช่องทางเพจก็ได้นะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับใครที่อยากมีไฟหน้าที่สว่างนะครับติดต่อมาทางศูนย์บริการ Tt Auto Xenon นะครับทุกสาขายินดีรับใช้บริการครับผมสวัสดีครับ